เช้านี้ก็มากันด้วยการรักษาโรคไตนะพี่น้อง เพิ่งผ่านไป หมาดๆ แต่พอดีพี่มีประสบการณ์ ตอนรักษา ท่านเจ้าอาวาส ที่จริง เขาเรียกกันว่าการฟอกไต แต่ทางปฏิบัติก็คือการเอาเลือด ของเราเนี่ย ไปฟอกผ่านเครื่อง แล้วก็ เมื่อเลือดสะอาดแล้ว ก็ดึงกลับเข้าร่าง ปกติ คือ การที่เราต้องฟอกไตนี่พี่น้อง ก็เป็นเพราะว่า ไตเราเสื่อมมากแล้ว ซึ่ง คนที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคไต ก็คือ เป็นโรคเบาหวานเนี่ยพี่น้อง จะต้องกินยา ในยาโรคเบาหวานนี่พี่น้อง ก็ เป็นสาเหตุหนึ่ง ของ โรคไตได้ ฉะนั้น เวลาที่พี่กินยาเข้าไป ก็ต้อง ล้างฤทธิ์ของส่วนที่จะไปทำลายไต ให้มันหมดซะก่อนให้เหลือแต่ ยาเบาหวาน ก็ประมาณนี้ มาคราวนี้ สัญญาณอย่างหนึ่ง ที่จะบอกว่า เราจะเป็นโรคไตนะพี่น้อง ก็คือ ตัวบวม ตอนแรก หมอที่รักษาเขา ก็ ไม่ได้บอกแบบนี้ก็ให้ยาลดบวมมากิน ส่วนสาเหตุหลักที่สำคัญก็คือชอบกินของรสจัด รสเค็มโดยเฉพาะรสเค็มจัด หวานจัดเปรี้ยวจัด ประมาณนี้ แต่เน้นไปที่รสเค็ม อะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นของรสจัดทั้งหมด พอดีพี่ ก็ไม่ชอบกินของที่มี ไอ้รสชาติจัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปรี้ยวจัด เค็มจัด หวานจัด รวมทั้งขมจัดด้วยพี่น้อง คือ เวลาอย่างที่กินกาแฟเข้าไปพี่น้อง ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาล ก็กินไม่ได้เหมือนกันนะพี่น้องขมจัด ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ไอทางเทคนิค ก็คือการฟอกเลือด แต่ในทางปฏิบัติก็คือการฟอกไต มีอาพี่คนหนึ่ง เขาเคยเป็น โรคไต ตัวบวมๆเหมือนกันเลยพี่น้อง ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา <coughs> แล้วพี่ก็ไปเยี่ยม ตั้งแต่ พี่ก็ประมาณไม่ถึงสิบขวบพี่น้องนานแล้ว อาคนเนี้ยอายุก็แก่กว่าพี่ สักประมาณ สามสี่ ปีแล้วมั้งพี่น้อง พี่ก็เข้า เข้าไปแต่ด้วยความที่พี่เป็นเด็ก ก็ เลยไม่รู้อะไรเลยพี่น้อง รู้แต่ว่าอาเขาเป็นโรคไต แล้วก็ตัวบวมคือบวมน้ำเนี่ยพี่น้อง ส่วนสาเหตุ ของการบวมน้ำ ก็เป็นเพราะว่า ไอ้ไตเนี่ยขจัดของเสียออกไปไม่หมด มันก็เลยย้อนกลับเข้ามา ในระบบเลือด ร่างกายก็เลย ไม่รู้ทำอย่างไงพี่น้อง ก็ ให้มันเรียกว่า บวมน้ำ เกิดขึ้น เพราะ ของเสียส่วนใหญ่ ที่ออกมาทางไต ก็จะเป็นน้ำ ซึ่งรวมทั้งปัสสาวะด้วยพี่น้อง ฉะนั้น พอมีอาการบวมน้ำ นึกถึงโรคไต ก่อนเลยพี่น้องอันดับแรก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เริ่มมีอาการนะพี่น้อง แต่ว่า พี่ก็ยังไม่ทันเฉลียวใจ พอมาอาทิตย์นี้ มันก็ค่อนข้างจะแน่แล้วพี่น้อง ว่า เป็นโรคไต แน่นอน พี่ก็ ทำการรักษาให้ ซึ่งตอนที่พี่ รักษา ท่านเจ้าอาวาส ตอนนั้นสัก ยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้งพี่น้องพี่ก็ยังมือใหม่ ฟอกไตใช้พลัง ล้างออกไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า ท่านเจ้าอาวาส นั่งหน้านิ้วหน้านิ้วคิ้วขมวด ให้พี่น้อง ก็ถามท่านว่าเป็นอะไร ท่านบอกว่าปวดหัว พี่ก็เลย พอปวดหัวเสร็จแล้ว พี่ก็ ลดกำลังสมาธิลง ลดไปเยอะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว พอมาตอนนี้พี่รู้แล้วก็เลยไม่สนใจว่า จะใช้พลังไปเท่าไหร่ เพราะพลังส่วนอื่นก็เอาไปใช้ทำงานอื่นได้อ่ะ มาใช้ พลังกับ ไอ้ ผู้ร่วมงานคนนี้พี่น้อง หน้า ตอนแรก ลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ตอนเนี้ย กำลังสมาธิพี่เพิ่มขึ้นอีก ก็น่าจะลดลงไปอีกเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ อันเนี้ยเราเช็คกันได้ เพราะฉะนั้น การที่เรา รักษาโรค ก็ เรียกว่าวนเวียนอยู่กับการรักษาโรค มา ยี่สิบ กว่าปี มันก็มีประสบการณ์ขึ้นมาเองว่าอ๋อ ถ้าเป็นโรคนี้ รักษาแบบนี้เช่นอ๋อถ้าเป็น โรคติดยา ก็ ให้ใช้ยา นี่แหละ เป็น เรียกว่าเป็นยารักษาโรคโรคด้วย คือ ก็ เหมือนกับเสพเฮโรอีน เขาก็เสพไปด้วย พี่ก็รักษาไปด้วย ก็หายแล้ว อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็เอาย่อๆส่วนโรคไตเนี่ย เท่าที่ทราบ อาเขาหายเองนะพี่น้อง ก็เลย ไม่ต้องไป พอโตเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นมาเขาก็แข็งแรงดี แต่ว่าหมอก็ยังห้าม กินรสจัดอยู่รสเค็มจัดอย่างเงี้ยไม่ได้ ฉะนั้น อย่างบางทีเนี่ย ต้องระมัดระวังเลยพี่น้อง โดยเฉพาะขนมขบเคี้ยวเนี่ยตัวดีเลย เช่นฮานามินี่พี่น้อง เค็มปีเลยอันนี้ แน่นอนกินไม่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว โรคไตเนี่ย ไม่ถูกโฉลกกับ อาหารรสเค็ม ฉะนั้น ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วก็ รักษาไปก่อน สิ่งที่พี่ อยากจะให้เป็นก็คือ ไอ้ โรคที่ต้องกินยา ตัวเนี้ย ให้หายไปก่อนจะได้ไม่ต้องกินยานี้อีก แล้วก็จะได้ ไม่ต้อง ป่วยเป็นโรคเป็นโรคไตพี่น้อง ฉะนั้น พี่ก็เป็นคนกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน แต่พี่รู้ ว่า จะต้องกินยา เพราะ ถ้าเอา เรื่องพวกนี้ ไปคุยกับพ่อ ก็ คงจะไม่ได้พี่น้อง ป่วยก็ต้องกินยา ประมาณนี้ อ่ะวันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ